เรียกอะไรนี่
ลิงจังได้ลิงคือจอย ลิงคือพี่กระซื้อนี่
เบิ่ง
ว่าจะไปไก่สวมไม่จีจาน
โอ้ยนี่มีพวงแล้วนี่ โอ้ให้ยังไงมาซักก็จานออกเนาะ
ไปเลยมาสั่งนะอาจารย์ออกนะครับ ลิงกินลูกโป่งว่ามนุษย์ต่างดาวนี่ เอาเบิ่งได้พี่มนุษย์ต่างดาวด้วยนี่ เอา
เอาเอาเมืองมาใหม่เมืองมาใหม่เมืองเบิดแล้วโอ้ย
เออ มามา ลงสีอันนี้ลงสี
ดีเด้อ
ลงสีเอาขาขวานลงสีกับอันนี้ ใช้อะไรลูกโป่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวหางหางหาง
นะครับ อาจารย์อาจารย์อองนะครับ รักลิงกินลูกโป่งนะครับ ลิงกับผีกระสือมนุษย์ต่างดาวไอ้ช่วงนี้ ช่วงนี้มนุษย์ต่างดาวคักๆเลยช่วงนี้นี่ เบิ้งเบิ้ง
จบศิลปะสูงเลยนี่ครับ
<laughs> จะศิลปะสูงเลยวะเนี่ยนี่
จบมาแต่มอวนจบศิลปะ
ลูกโป่งแล้วนี่โอ้ยโป่งก็บ่มีละ
เอาทั้งเอาทั้งผีทั้งผีเออ
เขาคณะศิลปศาสตร์เรียนประจบครับ
เออนั่นแหละทั้งมันออกให้มันนั่นกลับข้างดูดูแบบนี้ อันนี้ครับโครงการลิงกินลูกโป่ง <laughs> เบิ่งหน้าตาอาจารย์ในที่หันมาในที่หน้าตาอาจารย์โอ้ยสุดยอด
ลูกโป่งเด้อนี่เด้อ โอ้ย
เอ้ย ลิงมนุษย์ต่างดาวมนุษย์ต่างดาวได้ลูกโป่ง มนุษย์ต่างดาวตรงนี้ โอ้เจ้ากี้ไปตรงนี้แล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
เป็นมนุษย์